เรารักก็เพราะพระเจ้าทรงรักเราก่อน สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับมาพบกันกับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรอีกครั้งนะครับในรายการปันลัก Sharing Love นะครับซึ่งก็ผลิตรายการโดยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ครับและนี่คือหนึ่งในรายการที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังด้วยการแบ่งปันสาระดีๆพร้อมกับคำหนุนใจนะครับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังดำเนินชีวิตด้วยความหวังและกำลังใจครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงชีวิตของคนเราทุกๆคนนะครับก็ ย่อมต้องมีขึ้นและก็มีลงเป็นเรื่องธรรมดานะครับซึ่งตอนขาขึ้นก็ดูมีความสุขสบายกายสบายใจนะครับแต่เมื่อขาลงนี่สิครับปัญหาต่างๆนานาก็รุมเร้ากันเข้ามาจนแทบจะทนไม่ไหวนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองอยากจะบอกกับคุณผู้ฟังนั่นก็คือ ไม่ว่าจะเลวร้ายหรือว่าแย่แค่ไหนนะครับก็อย่ายอมแพ้ครับ พยายามฝ่าฟันไปให้ได้แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมครับที่เราเองจะผ่านปัญหาต่างๆที่ถาโถมเข้ามาแต่ไม่เป็นไรครับคุณผู้ฟังถึงแม้ว่าเราเองจะก้าวข้ามปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปไม่ได้นะครับเราก็คิดมุมกลับกันก็ได้นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นสอนอะไรกับเราบ้างและนี่เป็นที่มาของรายการสำหรับวันนี้นะครับกับหัวข้อดีๆที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังนั้นมีแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตต่อไปนะครับและก็สู้ไปอย่างมีความหวังต่อให้จะย่อท้อนะครับจะเหนื่อยแต่เราก็ไม่ถอยหลังนะครับกับหัวข้อประจำรายการรอยยิ้มนักสู้ครับผมขอส่งมอบบทเพลงแรกของรายการเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตของคุณผู้ฟังครับ
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อนรีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรักที่ทรมานเรื่องงานเรื่องเงินก็ดีพักสักที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึก ลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน กว่าจะถึง ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็นฉันเดินเข้ามาง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉันยืนกล้ามกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย เคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ และฉันก็เจอเรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ
นี่แหละนะครับคุณผู้ฟังการใช้ชีวิตในแต่ละวันนั้นก็ต้องมีเรื่องราวต่างๆให้เราประสบพบเจอกันอยู่แล้วนะครับ ดีบ้างร้ายบ้างผสมกันไปแต่ในที่สุดแล้วนะครับผมเชื่อว่าเราเองก็จะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างในทุกสถานการณ์อย่างแน่นอนคุณผู้ฟังยังอยู่ในรายการปันลัก Sharing Love กับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรกันอยู่นะครับซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการพร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ครับกับประเด็นรอยยิ้มนักสู้ครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็คงจะเคยได้ยินคำพูดที่ว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดใช่ไหมครับเพราะว่าเราทุกคนนะครับย่อมต้องผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายนั้น ทุกคนย่อมมีวันที่ดีและก็วันที่ไม่ดีไม่เว้นแม้แต่ผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในชีวิตนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ ตัวอย่างนะครับก็มีอยู่มากมายอย่างเช่นอ่ะสตีฟ จ็อบส์นะครับซึ่งชื่อนี้เนี่ยทุกท่านก็คงจะคุ้นหูกันนะครับอย่างเช่นโทรศัพท์ iPhone ที่หลายๆคนเนี่ยก็ใช้กันอยู่ อ่าก็มาจากเขาคนนี้แหละนะครับซึ่งเขาก็ผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายของชีวิตมาและเขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะครับเคล็ดลับง่ายๆนะครับที่เขาทำนั่นก็คือเลือกที่จะไม่บ่นต่อปัญหาที่พบเจอนะครับหรือว่าเสียเวลาคิดว่าทำไมต้องเกิดปัญหาด้วยแต่เขาจะยอมรับว่า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับและก็พยายามคิด และก็หาทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นหรือว่าพยายามพลิกวิกฤตนะครับให้กลายเป็นโอกาส ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังเมื่อเราพบเจอปัญหาเราตอบสนองหรือว่ามีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับเราบ่นหรือเปล่านะครับหรือว่าใช้ชีวิตจมปักอยู่ตรงนั้นไหมถ้าเราใช้เทคนิคเหมือนตัวอย่างที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็จะสามารถเรียนรู้จากข้อผิดพลาดและก็พลิกชีวิตใหม่ปรับความคิดใหม่เดินหน้าต่อไป ผมเชื่อว่าชีวิตที่น่าตื่นเต้นและก็ความสำเร็จนะครับก็คงจะอยู่ไม่ไกลเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสู้ต่อไปและก็เมื่อเราประสบความสำเร็จใบหน้าและก็จิตใจของเรานะครับก็จะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและก็ความปิติยินดีด้วยนะครับ หรือแม้แต่ว่าบางครั้งนะครับคุณผู้ฟังเรารู้สึกว่ามองไปทางไหนก็เจอแต่ปัญหามองหาทางออกก็ไม่เจอผมอยากจะบอกว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่เราต้องยอมรับก็คือเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ครับเช่นอันนั้นไม่ต้องเกิดนะอันนี้ก็ไม่ต้องมานะเราทำแบบนั้นไม่ได้นะครับฉะนั้นนะครับเมื่อมีอะไรเกิดขึ้นเราควรที่จะยอมรับและก็เลือกทางเดินต่อไปในชีวิตที่จะทำให้ตัวเราเองดีขึ้น จากสิ่งที่เป็นอยู่ไงล่ะครับ อย่ามองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะครับเป็นปัญหาเพราะว่ามันอาจจะเป็นปัญหาก็ต่อเมื่อเราคิดว่ามันคือปัญหานี่แหละครับถ้าเราคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหามันก็จะไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราด้วยครับและอย่าคิดว่าเราไม่มีทางเลือกเพราะว่าชีวิตของเรามีทางเลือกเสมอครับเช่นถ้าเรารู้สึกว่างานที่ทำอยู่นั้นนะครับไม่ใช่สำหรับเราแล้ว เราก็เลือกที่จะเปลี่ยนสายงานหรือว่าเปลี่ยนงานใหม่ได้ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่นะครับแต่ถ้าเริ่มต้นได้เร็วนะครับก็ถือว่าชีวิตของเรานั้นสู้จนถึงจุดที่ประสบความสำเร็จได้เร็วเช่นเดียวกันครับและทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟัง หากคุณผู้ฟังอยากจะร่วมแบ่งปันหรือว่าเป็นส่วนหนึ่งกับรายการท่านสามารถที่จะแบ่งปันเล่าสู่กันฟังได้นะครับว่าช่วงชีวิตที่ผ่านมา เราคิดว่าอะไรนะครับที่เป็นบททดสอบให้กับเราได้สู้ชีวิตต่อไปและก็เราสามารถผ่านมันมาด้วยวิธีการอย่างไรนะครับ หรือถ้าเกิดคุณผู้ฟังต้องการอยากจะส่งกำลังใจ ให้กับคุณผู้ฟังท่านอื่นๆนะครับก็สามารถส่งกันเข้ามาได้ในจดหมายนะครับโดยเขียนมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะครับหรือที่อีเมล วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี ครับโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่เอาละครับคุณผู้ฟังสำหรับทุกข้อความหรือว่าทุกสายที่ติดต่อเข้ามานะครับทางเราก็จะตอบกลับนะครับพร้อมกับมอบของที่ระลึกให้กับคุณผู้ฟังอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเล่าสู่กันฟังได้
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใหญ่ที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ ต่างคน สนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใย กัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใย กัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน
กลับเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love กันต่อนะครับ อยู่กับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรผู้ดำเนินรายการ พร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่และก็หัวข้อประจำวันนี้นั่นก็คือรอยยิ้มนักสู้ครับ อันที่จริงแล้วนะครับคุณผู้ฟังความล้มเหลวก็คือโอกาสที่จะได้เรียนรู้นะครับ ซึ่งหลายต่อหลายคนมองข้ามสิ่งนี้ และคิดว่าที่ฉันล้มเหลวก็อาจจะเป็นเพราะว่าโชคชะตาของฉัน เป็นเพราะผู้อื่นและก็เพราะอันนั้นอันนี้นะครับต่างๆนานาหาข้ออ้างสารพัดมาพูด แต่หารู้ไหมครับว่าบางทีนั้นนะครับมันอาจจะเป็นเพราะตัวเราเองก็ได้ แต่ถ้าเกิดมองกลับกันในอีกนิดนึงนะฮะสิ่งนั้นก็คือโอกาสดีๆนี่เอง โอกาสในการที่เราเองจะเรียนรู้และก็พัฒนาตัวเองไงล่ะครับ คุณผู้ฟังครับ อย่าผิดหวังครับเมื่อไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ เพราะว่าอาจจะมีสิ่งที่ดีกว่ารอเราอยู่ก็เป็นไปได้นะครับ และนั่นก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จนะครับ จะมีสักกี่คนล่ะครับที่เข้าใจว่าเมื่อเราผิดพลาดนั่นคือโอกาสที่เราเองจะได้เรียนรู้นำมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาต่อไปให้ดียิ่งขึ้น ซึ่งก็อาจจะต้องผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายนะครับหลายๆอย่างเลยหรือว่ายาวนานก็แล้วแต่แต่สำคัญว่าต้องก้าวข้ามความล้มเหลวไปให้ได้นะครับการที่เราล้มเหลวหรือว่าไม่ได้สิ่งที่หวังไว้นะครับอย่าเพิ่งผิดหวังไปนะครับคุณผู้ฟังเพราะว่าอาจจะเป็นไปได้ว่ามีสิ่งที่ดีกว่ากำลังรอเราอยู่ก็ได้นะครับเช่นบางคนถูกไล่ออกจากบริษัท จึงทำให้ตัวเขาเองหันไปสร้างธุรกิจเองนะครับจนประสบความสำเร็จในทุกวันนี้หรือตัวอย่างอื่นๆในสังคมอีกมากมาย และที่บอกว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้นั้นนะครับแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ครับเพราะไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้หากเรามีความพยายามครับสิ่งต่างๆรอบตัวเราเช่นสภาพอากาศบุคคล เศรษฐกิจ และก็อื่นๆนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ แต่เราลองปรับเปลี่ยนทัศนคติที่ตัวเราเองครับ เพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งต่างๆรอบตัวเรา หรือว่าพัฒนาตัวเองให้โดดเด่นขึ้น จนสามารถอยู่ร่วมกับสิ่งต่างๆได้อย่างเกิดประโยชน์และก็ให้คุณค่ากับตัวเราเองด้วย สำคัญว่าเรานะครับก็จะต้องมีความพยายามอดทนไม่ยอมแพ้ต่อสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น และก็โอกาสนะครับที่เรานั้น มีชีวิตเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ เมื่อสู้แล้วเราก็จะพบเจอกับความสำเร็จในวิถีชีวิตของตัวเราด้วยครับ
ในเวลา ที่ช่วงชีวิตได้เจอกับวัน ร้ายๆเมื่อความมืดมิดมาเยือนปิดตาเอาไว้ให้มองไม่เห็นเส้นทางก้าวไป ยังวางใจ ไม่ลืมความหลังทุกวันที่ทรงนำมา ต่อให้วันนี้จะมีอะไรหนักหนาข้าอยู่ในรักพระองค์จะนำ ไปอีกครั้งพระองค์เป็นโล่ป้องกันภัยให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดแต่ข้าพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสมอ กลัวอะไร ไม่มีสิ่งไหนต้านทานเมื่อทรงนำทางทุกอย่างฝากไว้วางใจพระหัตถ์ทรงฤทธิ์แม้สิ่งใดขวางพระองค์จะนำ ให้ผ่านไป พระองค์เป็นโล่ป้องกันภัยให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดแต่ข้าพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสม พระองค์เป็นโล่ป้องกันภัยให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดแต่ข้าพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสมอพระองค์เป็นโล่ป้องกันภัยให้ความเข้มแข็ง พระองค์จะเสริมเพิ่มเรี่ยวแรงให้เดินก้าวไป วันพรุ่งนี้แม้ต้องเจอสิ่งใดแต่ข้าพร้อมก้าวไปตามพระองค์ทรงเป็นแสงนำทางความหวังในใจเสมอ
พระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าคนใดให้มั่นคง ก็คนนั้นแหละที่พระองค์พอพระทัยทางของเขา แม้เขาสะดุด เขาจะไม่ล้มลง เพราะพระยาเวห์ทรงยึดมือเขาไว้
ตามความเชื่อของคริสตชนแล้วนะครับเราเชื่อกันว่าพระเจ้าได้ทรงเตรียมเส้นทางชีวิตไว้เพื่อเรานะครับสิ่งนั้นไม่ใช่โดยบังเอิญครับคุณผู้ฟังที่เราเองนั้นจะพลั้งเผลอเข้าไปในเส้นทางนั้นด้วยคุณผู้ฟังครับเราทุกคนต่างก็มีเส้นทางเป็นของตัวเองและเป็นไปได้อย่างมากครับที่เราเองจะใช้ชีวิตโดยไม่เชื่อฟังพระเจ้าหรือว่าคำตักเตือนว่ากล่าวของผู้หลักผู้ใหญ่และทำให้เราเองหลงจากเส้นทางที่ดี เราอาจจะไม่ได้ทำผิดทำบาปนะครับหรือว่าทำตัวไม่เหมาะสมครับเพียงแต่ว่าเรายังคงอยู่บนเส้นทางของตัวเราเองการจะอยู่บนเส้นทางของพระเจ้าได้นะครับก็ ต้องได้รับการทรงนำจากพระองค์และใจของเราก็ต้องยอมที่จะเชื่อฟังและก็ทำตามการทรงนำของพระเจ้าด้วยนะครับเพราะเหตุนี้นะครับคุณผู้ฟังพระเจ้าทรงประสงค์ที่จะนำย่างเท้าของเราเพราะว่าในเส้นทางของพระองค์นั้นชีวิตของเราก็จะพบเจอกับพระพรนานาประการด้วยพบเจอกับชัยชนะพบเจอกับความสำเร็จในหลายๆด้านครับ ซึ่งในสังคมไทยของเรานะครับก็มีบุคคลผู้พิการนะครับหรือว่า มีความสามารถในร่างกายเนี่ยที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นจิตใจด้วยและก็อื่นๆนะครับซึ่งบุคคลเหล่านี้เนี่ยต้องมีหัวใจที่อดทนในการดำเนินชีวิตครับคุณผู้ฟังนั่นก็เพราะความจำกัดทางด้านร่างกายนั่นเองถ้าใจสู้นะครับทุกอย่างก็จะก้าวเดินไปได้และผมนะครับก็ได้ยกตัวอย่างเสมอนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีมุมมองและก็ทัศนคติในทางบวกกับตัวเองครับจึงเป็นเหตุให้เขาดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขสร้างรอยยิ้มนะครับให้กับคนรอบข้างสร้างสีสันความสนุกสนานให้กับผู้คนได้ครับเช่นเสียงเพลงที่เขาร้องนะครับเสียงเพราะๆของเครื่องดนตรีที่พวกเขาเล่น เพียงแค่ปรับมุมมองในการดำเนินชีวิตให้สู้ต่อไปในทุกสถานการณ์นะครับแค่นี้เราก็จะก้าวเข้าสู่เป้าหมายของชีวิตได้อย่างง่ายขึ้นครับและก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ด้วยอย่าลืมนะครับคุณผู้ฟัง พระเจ้าทรงช่วยเราได้ในทุกเรื่อง และถ้าเกิดว่าเรานะครับอยากทราบว่าช่วยได้อย่างไรก็สามารถติดต่อเข้ามาในรายการของเราได้นะครับเราสามารถที่จะ ทำให้คุณผู้ฟังเองได้เรียนรู้เรื่องราวของพระองค์มากยิ่งขึ้นครับขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังทุกท่านครับที่ติดตามรับฟังรายการจนมาถึงในช่วงสุดท้ายนี้ถ้าคุณผู้ฟังต้องการอยากจะแบ่งปันข้อคิดคำหนุนใจดีๆนะครับหรือว่ามีข้อเสนอแนะใดๆเขียนมาได้นะครับที่เสียงสันติทีมงานรอคุณผู้ฟังอยู่ครับและนอกจากนี้นะครับทางเสียงสันติยังมีบทเรียนทางไปรษณีย์ที่จะส่งมอบให้กับคุณผู้ฟังด้วยซึ่งเป็นหนังสือที่มีความหมายต่อชีวิตและก็มากด้วยคุณค่าทางปัญญานะครับถ้าท่านได้อ่านแล้วนะครับก็จะรู้สึกอัศจรรย์ใจเรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์แห่งปัญญาก็ว่าได้ครับหลังจากที่คุณผู้ฟังเรียนจบบทเรียนแล้วนะครับทางเราก็มีใบประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ คุณผู้ฟังสามารถเขียนและก็ส่งมาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 ครับหรือที่อีเมล วี โอ พี แอท วอยซ์ออฟพีซ ดอท โอ อาร์ จี ครับโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่สำหรับทุกข้อความจดหมายทุกฉบับนะครับหรือว่าทุกสายที่ติดต่อเข้ามาทางทีมงานก็มีของที่ระลึกที่มีความหมายน่ารักน่ารักส่งไปให้ด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังวันนี้หมดเวลาของรายการปันลักษ์ Sharing Love แล้วครับผมเอ็มนิรันดร์จันทจรผู้ดำเนินรายการพร้อมด้วยทีมงานเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
เมื่อหุบเหวนั้นอยู่ ข้างข้างทาง มีภูเขากันขวาง ให้ข้ามไป ปลายถนนยังอยู่ ที่แสนไกล มองด้วยตาอาจมีแค่นี้ แต่ได้ยินเสียงพระองค์ ทรงเรียกมา ให้ข้าหันกลับมา เริ่มต้นใหม่ จดจ่อที่พระองค์ ทั้งหัวใจ ให้สายตาข้าอยู่ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจในพระองค์